เป็นศัตรูกับเราพญานกเออ
โอ้พนันนะ
ขอบคุณมากพญานกนะ
นะครับ
นี่นกอะไรเลยนี่
ไอ้นกอินทรี
โอ้นกอินทรีนี่ตัวโป้ตัวเมียนี่
มัน เอ่อกระเทย
นกเปรตแล้วอย่างนกกระเทยกัน
ยังเลยยังในรูปก็เปิดเปิดไม่เลย
แล้วอินทรีบอกให้นะพอได้หัวเหตุว่าเกลเกบุพพารังเออไม่อาสน
โอเคเกบุปผาไม่อาจรันละเกเกบุปผาเอ้ยไม่อาจรัน
แล้วก็สั่งให้เรานารีโตราชาลงกงสนันพยายาเออรักพระปอย
กุกต้นนันยายังลังปาเผยกุกต้นนันยายังลังปาเผย
รักเธอเอ่ยเหมือนนั้นสิบบนภาคแล้วเอง โอ้รักเธอเอ่ยเหมือน